ด่วนรีบมาทำตอนนี้เลย สอนรับมีดเท่ๆสีเขียวดำแบบนี้นะคะน้องๆแจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้น วิธีการเล่นง่ายมากๆ แป๊บเดียวก็ได้ของแล้ว ฟังให้จบคลิปนะคะไม่งั้นนะคะน้องๆไม่ได้เด้อเข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือ น้องๆจะต้องฆ่าคนทั้งหมด 20 คนค่ะ โดยการฆ่าเนี่ยมันไม่ยากเลยนะคะน้องๆแนะนำว่าให้เล่นเซิร์ฟคนน้อยๆนะคะ และน้องๆนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยน้องๆก็รอว่าจนกว่าน้องๆเนี่ยจะได้เริ่มเล่นเกมใหม่ ซึ่งการเล่นก็คือการที่เราจะถูกโหวตเลือกนะคะน้องๆว่าใครจะฆ่าเราหรือเราจะฆ่าใครนั่นเองนะคะน้องๆซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่แป้งก็ยังไม่โดนเลือกนะคะ ก็เห็นคนอื่นเขาฆ่ากันไปก่อน ซึ่งวิธีการก็คือน้องๆก็แค่ปามีดไปโดนเพื่อนนะคะ แค่เอามีดแทงเพื่อนเท่านั้นนะคะ นี่นะคะพี่แป้งโดนโหวตมาแล้วนะคะ บางทีเราอาจจะเป็นคนต้องโหวตเพื่อนก็ได้นะคะ หรือเพื่อนโหวตเรานะคะ ให้ออกแบบลุกประตูสู้กันอะไรแบบนี้นะคะพี่แป้งฆ่าไป1 kill แล้วมันก็โหวตพี่อีกแล้วเว้ยทุกคนคือมันอยากฆ่าพี่มากดูสิแป๊บหนึ่งก็อ๋อโอเค ฉันตายให้ก็ได้นะคะ งงมากยังไม่ทันตั้งตัวเลยอยู่ดีๆก็โดนโหวตให้ฆ่าอีกแล้วนะคะ สมมติเนี่ยพี่แป้งเนี่ยได้มา1 kill แล้วใช่ไหมคะน้องๆแล้วพี่แป้งแพ้ใช่ปะพี่แป้งก็โดนออกมา แต่สมมุติถ้าน้องๆได้ kill แล้วน้องๆห้ามออกเกมเป็นอันขาดนะคะ ไม่งั้นมันจะ reset กลับไปที่0 kill เหมือนเดิมเด้อมาทำตอนนี้เลย